คิดตังค่ะ
179ค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้แถมให้นะคะลูกค้า
แถมให้หมดนั่นเลยเหรอคะแม่ค้าใจดีจังเลยค่ะ
จ้า นี่ตังทอนนะคะ
แม่ค้า นึกว่าจะใจดี เอาของที่ใกล้หมดอายุแล้วมาแถมให้เหรอ
มันหมดอายุตั้งเดือนสิงหาอีกตั้ง6 เดือนเลยนะคะ มันยังใช้ได้อยู่ค่ะ
ใช้ได้แล้วไง มันก็ใกล้จะหมดอายุแล้วปะ แล้วถ้าฉันแพ้ขึ้นมาเธอจะรับผิดชอบปะ จะแถมอะไรให้ลูกค้าก็หาของดีๆมาแถมหน่อย ไม่ใช่เอาของที่ใกล้หมดอายุแบบนี้มาแถม
ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ
เอาของแถมอย่างอื่นมาแถมให้หน่อยสิ ฉันขี่รถกลับมาเสียเวลามากเลย
เออ
primer ผิวตัว เอานี้ได้ปะ
เออ
เอานี้แหละ เสียเวลาจริงเลย
มิลินเทอมนี้ได้เกรด4ภาษาอังกฤษอีกแล้วเหรอ
ใช่สิ ก็เราเรียนกับแอป51Talk ทุกวันเลย แล้วภาษาอังกฤษมันจะช่วยอะไรได้ ได้สิ ถ้าเราพูดอังกฤษได้เราจะ
Where is bus station? Oh my God! Oh! Hello! Excuse me? Do you know where the bus station is?
Bus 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 is 12 เหรอ
Don't worry, I can help you. It's that way.
Thank you! Lovely.
Look, thank you, lovely, bye.
โอ้หลานป้าเท่สุดๆ
Hi everyone. Today we are going to show you our favorite snack in Thailand.
This is mango sticky rice.
เอ้ามิลินกลายเป็นบล็อกเกอร์ดังเฉยเลย
Excuse me? How much it is?
อ๋อ ฮัลโหล20 บาทมั้ง
ป้าโน้ตเขางงแล้วอ่ะ ใครก็ได้ช่วยแปลหน่อย
This one is 25 baht. You can also buy 3 for 70 baht.
Oh, wow! Your English is excellent.
Thank you. I learned it from the 51 Talk app.
โอ้โห หลานป้าเก่งเกิน นี่เรียนจากแอปจริงๆเหรอลูก
จริงค่ะป้าหนูเรียนทุกวันเลยสนุกมาก
โห มิลินใช้ภาษาอังกฤษได้หลายอย่างเลย
งั้นเราขอลองเรียนด้วยคนนะ ได้เลย แอปนี้ดาวน์โหลดฟรี แล้วก็ทดลองเรียนฟรีด้วยนะ
มา ใครจะเรียนก็มานั่งกับป้าเลย
Colorful toys.
It's a yellow car. Which one's a yellow car? Good job. Which one's a... It's a green car. A green car. There you have it.
I see another one now. Try again because I think
Let's try again. Let's try again.
It's a green monster. Yay!
เยี่ยมมาก เก่งมาก
เรียนภาษาอังกฤษกับ51Talk ได้ทุกที่ทุกเวลา ครูต่างชาติใจดี บทเรียนสนุก มีเกมแทรกระหว่างเรียน เด็กๆ ได้เรียนรู้ผ่านการพูดจริง ฟังจริงใช้จริง ดาวน์โหลดฟรี ทดลองเรียนฟรีได้แล้ววันนี้
กล่องละ100กล่องหนึ่งมี6แผ่นเหรอ แตงโม ไข่มุก แตงกวาทับทิมเอา2อันแล้วกัน ก็ส้ม6ซองพอดี กล่องละ135เหรอ โอ้โหหนึ่งกล่องมีตั้ง6ชิ้นเลย เอาไปลองสีละ3ซองแล้วกัน จ่ายตังค่ะเจ๊
ค่ะ อันนี้ซองละ25 6ซอง อันนี้20 บาทกี่ซองคะ3 4 5 6 6ซองเป็น120ทั้งหมด270นะคะ
100กับ135ก็เป็น235 บาทสิ
ไหนคะ100กับ135
ก็ราคากล่องไงนี่หยิบมาให้มันเป็นกล่องนึงพอดีเนี่ย
ราคากล่องอ่ะมันไม่ได้ค้ากันแบบนี้นะคะลูกค้า
มันก็เหมือนกันนั่นแหละที่ราคากล่องมาเลยไม่ได้เหรอ
อะไรนะ
พี่พีคทำอะไรอ่ะ
เอาไปทำราคาให้ป้าหนุ่ม
เอาไปทำราคาแล้วอ่ะก็เอามาคืนพี่ด้วยนะ
โอเค
เสร็จแล้ว พี่พีคไหนทำเสร็จแล้วจะไปเก็บให้ไงเนี่ยโอ้โหแล้วต้องมาเก็บตามตูดตลอดเลยอ่ะ
ยังไม่เสร็จจะหนูเดี๋ยวพี่เอาไปเก็บให้
มันจริงนะพี่เดินมาอีกรอบนึงอย่าให้เห็นวางอยู่บนโต๊ะนะ
จ้า
พี่คะแป้งตัวนี้มันติดเหลืองไหมคะ
อ๋อแป้งมีทดลองนะคะ นี่ค่ะลูกค้าลองดูได้เลยค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ลูกค้าลองใส่หน้าดีกว่าค่ะเพราะว่าสีแขนกับหน้าน่ะไม่เหมือนกัน
อุ๊ยพี่คะพี่จะเอาแป้งตัวทดลองมาแตะที่หน้าหนูนี่นะ
ทำไมคะตัวทดลองก็มีไว้ให้ลองลูกค้าคนอื่นเขาก็ลองกันหมด
ก็เพราะคนอื่นลองนั่นแหละใครลองบ้างก็ไม่รู้ คนที่เขาลองน่ะไปจับอะไรมาบ้างมือน่ะได้ล้างไหมแล้วหน้าเขาสะอาดหรือเปล่าหน้าหนูเป็นสิวเป็นผื่นขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ
ขอโทษค่ะ คนอื่นเขาลองกันตั้งเป็นสิบเป็นร้อยคนไม่เห็นจะมีใครเป็นอะไร
น้องคะมีกาแฟยอดรักขายไหมคะ
มีค่ะลูกค้า
แล้วห่อหนึ่งขายเท่าไหร่ล่ะ
290ค่ะ
แล้วสองห่อล่ะ
2ห่อก็580ค่ะ
ไม่ใช่550เหรอพี่เห็นใน TikTok เขาขาย550กัน
อ๋อทางร้านไม่ได้มีโปรโมชั่นแบบนั้นค่ะ
โหพี่ก็อุตส่าห์ขับรถมาตั้งไกลนึกว่าจะได้ราคา2ห่อ550 บาทเสียทั้งน้ำมันรถเสียทั้งเวลารู้อย่างนี้สั่งใน TikTok ดีกว่า
ลูกค้า
นิววันนี้ใครมารับอ่ะ
แม่มารับอ่ะแต่ยังไม่เห็นมาสักทีเลย
มิทีนแม่มารับแล้วลูกปะกลับบ้านจะรีบไปทำกับข้าว
คุณแม่สวัสดีค่ะ
นิวเรากลับก่อนนะ
บ๊ายบาย
คนสวยแม่มาแล้วจ้า
แม่สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่รอตั้งนาน
ก็แต่งตัวสวยสิจ้าลูก
แต่งตัวไม่ให้เกียรติสถานที่นี่มันโรงเรียนนะไม่ใช่ผับบาร์
น่าจะพูดถึงใคร
ใครแต่งตัวไม่เหมาะสมฉันก็พูดถึงคนนั้นแหละ
นี่มันสมัยไหนกันแล้วครับป้าเขาไม่มาแต่งตัวข้ามคือโบราณกันแล้ว
ถ้าเธอไม่อายเธอก็กลัวลูกเธออายคนมั่งสิฉันไม่เห็นผู้ปกครองคนไหนแต่งตัวน่าเกลียดเหมือนเธอเลยหัดเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกมั่ง ไปลูกกลับ
อะไรครับป้านี่มันยุคสมัยไหนแล้วมาว่าคนอื่นไม่มีมารยาทปะลูก
เคยไหมหน้ามันจนหงุดหงิด สาเหตุที่ผิวมันเกิดจากผิวหน้าของเราแห้งทำให้ผิวผลิตน้ำมันมากเกินไปจนเกิดเป็นหน้ามันนั่นเอง ง่ายๆเลยก็คือเราต้องล็อกความชุ่มชื่นให้กับผิวไม่ให้ผิวแห้ง ผิวหน้าชุ่มชื้นมีความสมดุลแค่นี้หน้าก็ไม่มันแล้วค่ะ
ช่วยด้วยผีหลอก อย่าหลอกหนูเลยหนูกลัวแล้ว
เสร็จฉันแน่
หนูกลัว
ไปไหนไม่รอดหรอก
ฮะ
เฮ้ย นี่มัน
ผี
ผีแวมไพร์
แกเป็นผีฝรั่งมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
แถวนี้มันเป็นที่ของข้า ข้าอยู่มาหลายร้อยปีแล้ว ถ้าแกอยากหลอกก็ไปหลอกที่อื่นไป โอ้ยวันนี้ไม่ได้หลอกคนเลย เพราะไอ้ผีแวมไพร์นี่แหละ ไล่ก็ยังไม่ไปอีก บอกแล้วไง แถวนี้ข้าเป็นเจ้าถิ่น ไป
ยายปอบ มันเป็นผีฝรั่ง มันฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
เออ จริงด้วย
ข้าว่าให้มันอยู่กับเราก็ดีนะ เวลาหลอกคนจะได้น่ากลัวขึ้นอีก
ก็ดีนะ ผีปอบ ผีตานี ผีแวมไพร์
ผีหลอกแม่ผีหลอก ออกไปนะ ออกไปนะ ผีแวมไพร์เป็นผีฝรั่ง ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องหรอกแม่
เดี๋ยวนะ เอาแปลว่าออก go แปลว่าไป เอา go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  กุ๊บกิ๊บแม่ไปเจอแอปนี้มา แอป 51Talk เป็นแอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็ก เรียนตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติเลยนะ หนูจะเก่งภาษาอังกฤษเร็วมากๆเลย
ครูจะดุกว่าผีไหมแม่
ไม่เลยลูกครูที่นี่ใจดีมาก เขาอบรมเทคนิคการสอนและจิตวิทยาเด็กมาแล้วกว่า 100 ชั่วโมง แถมมีครูให้เลือกมากกว่า 20,000 คน ที่สำคัญหลักสูตรออกแบบให้เหมาะกับช่วงวัย เรียนสนุกมีเกมมีสติกเกอร์ ตกแต่งภาพเรียนสนุกไม่มีเบื่อแน่นอน
แม่จะให้หนูเรียนเหรอ
ใช่ หนูจะได้เก่งภาษาอังกฤษ เวลาผีแวมไพร์มาหลอกเรา เราจะได้คุยกับมันรู้เรื่อง
จริงด้วยแม่
51Talk ดาวน์โหลดและทดลองเรียนฟรี หนูลองทดลองเรียนดูก่อนนะ ว่าชอบไหม
โอเคค่ะแม่
Want to go somewhere else this time?
Of course, city tour can be really fun.
Yes, okay, very good, very good.
In Australia.
Very good. In Australia?
New York.
Yes, where?
US.
Where is New York? In US.
Get out.
Get out แปลว่าอะไรลูก
แปลว่าออกไปไงแม่
เอ้า ไม่ใช่ out go หรอกเหรอ กุ๊บกิ๊บผีมาอีกแล้วลูก
เสร็จฉันแน่
Get out! Get out of my house right now! My mom and I are good people. We've never hurt you. Please don't hunt us.
I want to be friends with you. You can speak English just like me.
Sure, I learned from the 51 Talk app.
Wow! Can you be friend with us, the ghost?
Sure. If I be friends with you, don't haunt us.
Absolutely, darling.
พูดอะไรกันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
สงสัยเราต้องโหลดแอป51Talk มาเรียนกันแล้วล่ะ
244ค่ะ
สแกนจ่ายนะคะ โอ้ยแบตหมด พี่ขอชาร์จแบตได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ค่ะ
มีที่ชาร์จให้ยืมไหม
นี่ค่ะ
ฝากชาร์จหน่อยค่ะ เลือกของเสร็จเดี๋ยวมาเอา
ได้ค่ะ
พี่คะ ขอโทรศัพท์คืนด้วยค่ะ
นี่ค่ะ ลูกค้าจะสแกนจ่ายใช่ไหมคะ
อ๋อโทรศัพท์เปิดไม่ติด ขอโทษนะคะ วันนี้คงซื้อไม่ได้ละ
เดี๋ยวค่ะ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ขอคิดค่าชาร์จแบตด้วยนะคะ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่มีเงินสด สแกนจ่ายได้อย่างเดียว แล้วโทรศัพท์ก็เปิดไม่ติด ขอชาร์จแค่นี้ยังจะไม่คิดเงิน งกไปปะ
ชีวิตแม่ค้าไม่ต้องถามหาวันหยุดวันอาทิตย์ เปิดร้าน9โมงตื่น8โมง ถ้าขอพรได้อย่างหนึ่งขอตื่นมาแล้วสวยเลยได้ไหม บางทีก็แอบสงสารลูกค้านะ เจอสภาพแม่ค้าหน้าสด
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเขาก็คงชินแล้วล่ะ
เสร็จภารกิจดูแลลูกค้าแล้วก็มาถึงเวลาดูแลตัวเองค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเพราะต้องหนีบผมแล้วก็ใส่แว่นไปด้วย
ค่อน
ปรับความร้อนลงมาต่ำสุดเลย 160 องศา เพราะว่าดูสภาพผมฟอกไปหลายรอบนะเนี่ย แล้วก็ทำสีด้วย กรอบเชียเป็นเหตุผลที่ใช้ความร้อนต่ำสุด เราว่ามันอยู่ทรงนานแล้วก็ถนอมเส้นผมด้วย ถ้าใช้ไฟแรงมากเกินไปก็เหมือนกับเวลาเราทอดปลา ข้างในยังไม่สุกเลย แต่ข้างนอกก็ไหม้ละเอาว่าไม่ได้เด้อหน้าเด็กลง
เอา
ใครอยากหน้าเด็กแบบเนี้ยไปตบมาใช้เลยนะ ที่ตะกร้าซ้ายมือ
ขอโทษนะคะ ช่วยดูตัวนี้ให้หน่อยค่ะ หนูยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ หนูซื้อกลับไปหนูจะซื้อไปให้แม่ พอหนูเปิดถุงออกมามันก็เป็นอย่างนี้ หนูก็ไม่รู้ว่าทำไม แล้วหนูมันยังไม่ได้แกะยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวลูกค้าใจเย็นๆก่อนค่ะ น่าจะผิดพลาดจากทางร้านที่ไม่ได้เช็คก่อน มา เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวใหม่ให้ ตัวนี้ค่ะ
มันจะเป็นเหมือนเดิมอีกไหมคะเนี่ย หนูกลัวกลับไปแล้วมันหักอีกรอบ
อ๋อ ถ้างั้นน้องก็แกะลองเลยไหม
โอ๊ย เอาไปก็ไม่รู้จะทนไหมเนี่ย ดูสิ
เจ๊คะตัวนี้แกะดูได้ไหมคะ
เออตัวนี้แกะไม่ได้ค่ะลูกค้ามันซีลไว้อะค่ะ
เอ้าแล้วหนูจะรู้ได้ยังไงว่าหัวมันเป็นยังไงอะ
อ๋อ อันนี้เป็นหัวแบบปากกาค่ะ ตามรูปนี้เลยค่ะ
เอานี่แหละเดี๋ยวจ่ายเงินเลยเดี๋ยวซื้อเลยเนี่ย
ลูกค้ารับอันนั้นใช่ไหมคะ
เอานี่แหละเดี๋ยวจ่ายเงินเลยแกะดูก่อนไม่รู้ว่าหัวเป็นยังไง เอ้าหัวทำไมมันเป็นแบบนี้เขียนก็ยากเขียนไม่ถนัดเลย ไม่เอาแล้วแบบนี้อ่ะซื้อไปแล้วเขียนไม่เป็นไม่ถนัดเลยไม่เอาแล้ว
อ้าว แล้วจะทำยังไงต่อเนี่ย